หวัดดีจ้า
ครับสวัสดีครับ
เอาเป็นจังใดผู้โศกผู้หมาน36เต็มเต็มตรงตรงๆ หืม
ครับ
โอ้ย อายุอั
โชคดีอยู่ครับ
นพ่อสอแม่มาตรงพูดเนาะฝันว่าหลานตายแม่
ครับตรงอยู่ครับ แมนครับ
เสียดายหลายปัดสูตรหวยคำนวณ
ชุดเต็มกับเข่าที่ครับนะ
ชุดเต็มมา
ครับชุดเต็มเข่าครับ
โอ้ย
เข่า 36เลยครับ
เสียดายหลายเนาะตัดทิ้งย้อนว่าเลขตัวเก่าบ่สูตรหวยอ่ะ
ครับ บ่ครับ อยากให้มันน้อยโตครับ
โอ้ค่ะก็เลยตัดออก
มันอยากให้มันน้อยโตนะครับ
อืม
วันนี้ที่ให้บ่ให้หลายชุด
จ้า
ครับวันนี้ที่ว่าลงไปหันน่ะก็ที่ให้วันนี้ที่ให้แค่สองชุดเอง
โอ้ค่ะงวดนี้ใส่สองชุด กันไว้แน่แต่ว่าคัดแล้ว
ครับให้สองชุดครับเลขให้
อืม จ้า
ตัวนิ่งๆเลยครับวันนี้
อืมเอ้าบ่ฝันหยังต้องงวดติค่ะ
ที่มีเลข มีครับฝันเลขฝันพร้อมครับเลขฝันนี่ที่ให้ไปอยู่บนครับ
โอ
เลขชุดมือที่ส่งให้นี่เอาไปที่ล่างครับ
้ โอ้จ้าเอามีเฮได้นี่เว้าให้ฟังแหน่ความฝันนี่ฝันว่าจังใด
ความฝันนี่ฝัน ที่แรกอะครับ ที่แรกผมกว่าไป ไอ้ตัวนี้ไม่ได้ฝันดอกไปใส่บาตร
จ้า
ไปใส่บาตร วันนี้ผมกาไปเอาซื้อกล้วยอะ ซื้อกล้วยไปใส่บาตรนะ
จ้า
ผมก็เห็นเลขอยู่ในกล้วยอะครับ
จ้า
เห็นเลขอยู่ในกล้วย สามตัวเลย
อืม ไม่
เห็นอยู่ใน ข่างหน่วยกล้วยเหรอครับ
จ้า อืม
มันเป็น890ครับ
890เห็นอยู่ในกล้วยนั่นน่ะอันนี้คือความจริงแม่นบ่ค่ะ
ครับ แมนครับ ครับนี่คือความจริงครับ
อืม บัดนี้บ่ฝันหยังเลยบ่ค่ะต่องวดนี้
บัดนี้ยามแรงมาผมมาฝันนี่ครับ ผมมาฝันผมเขียนไว้แล้วว่า
จ้า
ผมสิซื้อลอตเตอรี่ตัวนี้ท่านนี้
จ้า
ผมมาฝันว่าผมได้ไปบวชบัดนี้
อุ้ย จ้า
ไปบวชให้ จักว่าผมผู้จักว่าผู้ใดเป็นคนเสียนะบ่ฮู้จักว่าอยู่บ้านหลังใดบ่ฮู้
จ้า
ผมก็นั่งสวดไปบ่ละเป็นพระได้ห่มผ้าเหลืองเด้
ค่ะ
ได้ห่มผ้าเหลืองแล้วก็ มองไป ผมที่เห็นไอ้โลงศพนะ
จ้า
เป็นผู้เฒ่านอนตายอยู่ในโลงอ่ะ
อืม จ้า
เป็นผู้เฒ่านอนตายอยู่ในโลงจะบ่ฮู้แม่นผู้ใดครับโลงศพนี่เพิ่นก็บ่ได้ปิดโลงศพ
จ้า จ้าแต่ว่าเห็นอยู่ในโรงอยู่
แม่นครับแม่นเห็นอยู่ในโลงเป็นคนเฒ่าผู้หญิง
จ้า อืม เฮ้ยมันตรงกับเลข809ตัวกะซั่น
มันเป็น
0990 ผู้เฒ่าตาย
ครับแม่นผู้เฒ่าก็ตายบ่ล่ะ
อืม
ผู้เฒ่าก็เลขเก้า
จ้า
ตายก็เป็นเลขศูนย์นะครับ มันคือตรงกันซั่นนี้บัดนี้
จ้า
ผมเลย เอาเลขตัวนี้ไปทางบนนะครับ
จ้า คือเลขฝันนี่ก็ได้นี่ล่ะ809นี่ล่ะเนาะ0990นี่ล่ะ
ครับแม่นครับ890นี่แหละครับ
จ้า
ตัดได้ครับ89หรือว่า80หรือ90ประมาณนี้แหละครับ
จ้า
แต่ว่าไอ้ตอนไปสวดนี่เป็นพระ มีแค่3องค์เลยครับไปสวดศพนี่ มีแค่3องค์
โอ้ตีว่าจังใดบัดนี้
จากอันนี้แล้วถ้า FC วันนี้ตีเอาเลยครับ
เนาะค่ะแต่ว่าความฝันก็ได้เป็นตัวก็คือ809นั่นล่ะ ตีไปหลายก็สิว่าหลาย
ครับเพิ่นนอน หาอยู่จังไปสวดบ่ล่ะที่นั่งอยู่เทิงเตียงแบบเตียงไม้ไผ่นี่ล่ะ
จ้า
บัดนี้ก็ลงศพเพิ่นก็อยู่ใกล้ๆนั่นล่ะเหลียวมาเหลียวลงไปนี่ เพิ่นก็บ่ได้ปิดฝาโลงเนาะ
จ้า
เป็นเห็นหน้าอยู่ล่ะครับเป็นผู้หญิง
ค่ะ
เป็นผู้หญิงคนเฒ่านะ
จ้า
มันก็ตรงกับ90นี่เนาะ
แม่นค่ะ9009ตรงกันคัก
เพิ่นสิย้ำให้เนาะ
อาจบ่แน่
ผมยังนี่อยู่เด้
แม่นสิรอฟังอีกอยู่ค่ะฝันหยังย่ำเนาะ
แม่นครับแม่น
ค่ะบัดนี้เฮาไปสูตรหวยบัดนี้เฮาเป็นจังไดสูตรหวยงวดนี้
ส่วนเลขสูตรนี่ผมฟันให้ไปที่ล่างเพราะว่าที่ผมเฮ็ดไปย้อนหลังไป7หรือ8งวดเนี่ยครับมันจะไปอยู่บนแค่งวดเดียวแล้วก็ ตัว วิ่งตัวเดียวนี่อยู่ล่างทั้งหมดเลยครับ
จ้าฟันลางเนาะ
งวดก้อนครับงวดก้อนกลับไปอยู่ที่ล่างไอ้อยู่มันจะว่ามันไปขึ้น มันได้หลัก3บ่ล่ะครับเพียงแค่มันไปออก32งวดน่ะเนาะ
จ้า แม่นค่ะ
มันจะอยู่ตำแหน่งหลัก10หมดเลยครับตำแหน่งหลัก10อย่างเดียว ท่านไปบนกับตำแหน่งหลัก10คือเก่า
จ้า จ้า ค่ะ
วันนี้ได้5ครับวันนี้
วิ่งไปที่5ล่างเด้อค่ะจ้า
ครับ ให้อันนี้เน้นไปที่ล่างครับ
ค่ะกันบน
คันที่เอาไว้บนกับกันไว้แน่ก็ได้ดีจักน้อย
จ้า ค่ะ
2ตัวก็เป็น51ครับ
51
50ครับ
50
ครับงวดนี้อย่าให้แชมป์นี้ครับ2ตัวเลยครับ
51กับ50 2ตัวแค่นี้
ครับให้แค่2ตัวครับ
ค่ะ บ่กันบ่หยังเอาแข็งๆเลยถือกระ
บ่เอาเป็นแค่เลยครับ
ตื้มโลด วิ่ง5สายวิ่งสายหลุดหาตัวเดียว
50 ครับ ครับ
จ้า50กับ51แม่นบ่จ้า
แม่นครับมันบ่ออกกลับมาจังที่เฮ็ดมานี่มันบ่เคยออกกลับเลยครับ
จ้า ออกแต่ตัวตรงคืออยู่หลัก 10
คันมันไปบน
จ้า
ครับคันมันไปบนมันก็ออกตัวตรงคือกันมันปลาล่างมันก็ออกตัวตรง
ค่ะ
มั่นใจนะครับ งวดนี้
แสดงว่ามั่นใจคัก มีเฮแท้มีเฮแท้แต่สามตัวกับ 809
ครับ มี ให้เห็นแท้ครับ
ค่ะอู้มั่นใจอยู่ค่ะ
แม่นครับข้างบนนี่890 809แล้วล่ะครับ
จ้าให้ตัดเล่นนำเนาะเพราะว่ามันหางเดียวสามตัวเลขฝันนี่จ้าเพราะว่างวดว่างหันกับฝันแม่นอีหลีฝันว่าหลานชายตายผัดไปออกพศ
ครับ แม่นครับ วันนี้มัน ครับ
จ้า
มั่นใจเป็นพิเศษเลยครับงวดนี้เลขล่าง
ค่ะกะจัก
ต้องติดหาครับ
หานี่มาให้เห็นแท้ๆ
ครับแม่นครับ
โอ้สาธุเด้อผู้ใดดวงเฮงกับอันเซียนขอให้ปังๆรวยๆ FC ก็ได้มันๆตามเบอร์โทรได้เนาะจ้า
ครับอยากให้ได้ชุดเน้นๆแหละครับงวดนี้เน้นให้ที่สุดเลยบ่ให้หลายหางให้ซ้ำนี่แหละครับสองชุด
กัน จ้าค่ะ เอาจังใดก็ได้ยินแล้วให้ฟ้าวไปหาจับฉลากกินแบ่งทิ้งไว้เดี๋ยวมันสิซื้อบ่ได้เนาะค่ะเซียน
ครับครับแม่นครับหาจัดไว้เลยครับ
ค่ะ ค่ะ
สองชุดนี่
ค่ะรอฟังอีกเด้อค่ะฝันยำหยังทักทายมาในเด้อจ้า
ครับผมได้ครับ
เอาบ่รบกวนเวลางวดนี้ก็เฮงๆปังๆรวยๆคือเก่าค่ะ
ครับเช่นกันครับประเทศทุกคนก็อยากให้ถูกทุกคนนะครับเด้อ
ค่ะ ค่ะค่ะสวัสดีจ้า
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ FC เดี๋ยวสาวบ้านนาจะทวนตัวเลขทางเซียนบุรีรัมย์คนฝันแม่นๆให้ฟังเด้อจ้ะ บ่มีตัวอันเก่ามาเปรียบเทียบเพราะว่ามาเที่ยวพี่น้องค่ะมาทางเกาะลันตามาทะเลพี่ก็เลยเขียนให้เบิ่งซ้ำนี้เด้อค่ะก็ย้อนไปเบิ่งคลิปเก่าค่ะ16 เมษายน68เซียนบุรีรัมย์ฝันแม่นๆเพิ่นฝัน ว่าได้บวชเป็นพระแล้วไปงานศพเห็นผู้เฒ่านอนตายในโลงศพ มันตรงกับเลขกล้วยที่เพิ่นใส่บาตรคือ809 809เพิ่นให้เน้นบน ตัดเล่นพร้อมจ้ะ สำหรับเลขล่างเนาะค่ะเลขล่างกันบนนี่เป็นสูตรหวยคำนวณงวดวังหันกับเขาไปที่3 3 6คือกันจ้ะ วิ่ง5ตัวเดียวโคโลจับคู่ให้50แล้วก็51แค่นี้จ้ะ FC จ้าเลขเพิ่นบ่หลายเด้อค่ะก็รอว่าเพิ่นจะฝันหยังย่ำบ่คืองวดวังหันฝันย่ำมือเลขออกโอ้แม่นอีหลีค่ะหลานเพิ่นตายพ.ศ. 2536เลขตัวเก่าพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยจักไผสิซื้อเนาะ แต่หลายFC แล้วก็ตัวเซียนเพิ่นหมานอยู่ค่ะเอาดีใจนำผู้โชคผู้หมานผู้บ่โชคบ่หมานสู่ต่อจ้ะคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กิ้งๆเปิดค่าก่อนมองเห็นคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้พ้อกันคลิปหน้าไปแล้วจ้ะสวัสดีจ้า